จริงๆก็ยังเหลือ
เออ
ผิวกาย ที่มันค่อนข้างน่าขย้ำอะไรเงี้ย
เออ
ร้านยำก็ได้เพราะเราชอบกินเรากินแล้วเราคนอยากกินตาม
เออ
เรากินไม่ดังจ๊อบแจ๊บด้วยเดี๋ยวมีได้รับชมกันค่ะของคงสองของแซบอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
ความแซบเรามันอยู่แล้วอะไรเงี้ยรอชม
อ่าดู ยืมนิ้วนับไว้แล้วมีกี่ตัวอยู่ตอนนี้
อย่างที่บอกไปสี่แสนห้าหมื่นห้าพันล้านตัว
เออ
เออ
จริตใดๆนี่คือโบไปศึกษามาจากไหนอยากหลายคนอยากรู้แล้วเออจริตเนี้ยได้แต่ใดมา
จากเอ่อศึกษาจากเบิ้มค่ะ จากเบิ้มผู้จัดการเวลาแบบนั่งเฉยๆก็ต้องทำหน้าอย่างเงี้ย
เออ เออ
อะไรอย่างงี้
ง่ายๆว่าพี่กระเทยเลี้ยงมา
โตมากับพี่กระเท
อ๋อ
ย บอกเลยไม่มีอะไรเอาโบลงได้นอกจากลิฟต์กับบันไดเลื่อน
เออ
โบพูดเล่น มันก็มีบ้างค่ะเวลาเหนื่อยๆก็แต่นอนก็หายแล้ว
เออเอาอะไรเยอะ
ใช่ก็ได้ได้กำลังใจจากทุกคนจากพี่ๆทุกคนก็ให้กำลังใจ
อ่า เออไหนๆก็เข้ามาถึงพี่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมา
ไปได้น้ำ
น้ำแร่
เออวันเกิดเออ
อ่ะหลังจากที่พูดไปว่าอยากได้ก็ได้จริง
ใช่หนูอ่ะชอบชอบกินน้ำแร่เออเพราะแบบ
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นนางเอกเราก็ทานน้ำปกติไม่ได้แหละ
เออ จะเป็นดาราแล้วเนาะ
ไม่กิน
เป็นดาราดัง
ไหนก็แบบเป็นดาราแล้วเอออยากกินน้ำแร่เป็นประจำอะไรเงี้ยโบกินน้ำแร่เป็นประจำเลยนะคะผิวพรรณโบเลยดีแบบนี้
คือแบบสบายมาก
หนูพร้อมนอนแล้วตอนนั้นน่ะสภาพผมกับหน้ายังดีอยู่ก็ happy แล้วแล้วก็โทรเขาโทรมาเขาไม่อดออดโทรมาแล้วก็นอนหรือยังบอกว่าอยู่มานอนแล้วพี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกเออ มาหน้าบ้านหน่อยนี่ก็แบบได้ยินเสียงแบบจังหวะเขาโทรมามันเงียบแปลกๆเหมือนอยู่แบบหน้าบ้านเรามันเงียบเนาะ
อ่า
เออหรือว่าอยู่หน้าบ้านนะมาหน้าบ้านหน่อยก็เฮ้ย เอออ่ะไปอ่ะก็ใส่อาใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแบบไม่ให้มันเห็นอะไรแบบแพลมออกมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบรีบใส่ให้มันพร้อมอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบให้เรียบร้อยพร้อมลงไปแล้วก็อุ้ย happy birthday มาพร้อมกับน้ำแร่
อ่า
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเค้กหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละปกติเลยพอเป็นน้ำแร่แล้วก็แบบ แต่อ๋อแต่แต่เขาบอกว่าก็หนูชอบกินน้ำแร่บอกว่าถ้าวันเกิดได้น้ำแร่ก็โอเคซึ่งตอนเด็กๆอ่ะโบ แม่จะซื้อน้ำแร่ให้แทนน้ำอัดลม
อ่า
เพราะราคามันเท่าๆกันเนาะสมัยก่อนอะไรเงี้ยแม่ก็จะให้น้ำแร่อะไรเงี้ยแต่เราก็ love นะน้ำอัดลมอ่ะเรา
อ่า เออ
love นะ
แอบกินแอบแม่กินอย่างเงี้ย
แอบตลอด
มันมีอะไรไหม
จริงๆก็ม
ดินเนอร์เมื่อ
ี
โชว์ซิที่มืออะ
วานอะไร
พอ
โชว์ซิที่
ยังไงอ่ะ
จะเงียบเงียบได้ไหม
มืออะ โชว์ซิที่มืออ่ะ
โห
เออ
กำไร
อะไรนะอะไรนะ
แนะนำเป็นแฟนเราเป้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ช้าๆเออ
โห
อ่ะสร้อยสร้อยข้อมือ
อะ
เออ
สร้อยข้อมือ
ใช่เขาให้สร้อยข้อมือมา
ไหนอ่ะ
ไม่เอออ่ะฉันเอ
อ่า
อ๋อ จริตก้าน
ไม่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นมันเป็นกำไรพี่เบิ้ม
เอาเหรอ
ใจฟูนะหนูว่าไม่คิดว่าจะได้เพราะปกติเขาก็จะไม่ได้แบบว่าเอ่อให้เป็น ของขวัญเป็นอะไรอย่างงี้ที่มันมีมูลค่าขนาดนั้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะพาไปกินข้าวแค่นั้นอะไรเงี้ย เออพอให้เราก็แบบเฮ้ย อ่ะเล่าเล่าซิว่ายังไงเขาบอกเขาก็ทำดีไซน์เองเขาก็ออกแบบเองอะไรเงี้ยมีที่มา
อ๋อออกแบบเองด้วย
โน
เวลาเออเวลาอยู่ด้วย
ก็
โอ้ยอยาก
กันอ่ะอยากรู้เวลาอยู่ด้วย
พูดก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อเหรอ
กันจะเป็น moment ประมาณไหน
ก็เป็นพี่กระเทยกับพี่กระเทยเจอกัน
แล้วนางไม่เวียนหัวเหรอคะ
ก็ไม่เวียนก็ก็ดูเป็นแบบเออพากันไปไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครห้ามใครเลยอะไรเงี้ย
แล้วนางเฮ้ยอย่างนี้ด้วยปะ
มันก็เฮ้ยเหมือนกัน
โอ้โห
พี่เล็กก็เป็นผู้ชายแบบ
ตะมุตะมิ
ผู้หญิงกว่าเราอะไรเงี้ยใช่เราถ้าผู้ชายแล้วอะ
เออ
พระเอกทุกคนคือเคลมว่าเป็นน้องชายไปหมดเลยอะ สวัสดีครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วอะมันมันไวเนาะช่วงโควิดยังยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าอยู่เลยอะมัน
อ๋อ
มันยี่สิบเจ็ดแล้วอะเอ๊ะ อีกไม่กี่ปีก็แต่งแล้วปะเนี่ย
พูดเองเออเองนะ
อ่ะอันนี้พูดถึงตอนนี้เขา
อ่านะลูกสาว
มันก็เป็นแบบฝันที่ไม่กล้าฝันแต่โบก็อยากจะฝันอะไรเงี้ย ก็ยังอยากที่จะมีงานแต่งที่แบบเป็นไปตามความฝันของเราอะไรเงี้ยว่าแต่งแบบนี้นะนี่นี่นี่ก็มีบอกเขาบ้างไม่ได้แบบว่าแต่หนูก็บอกเขานะว่าไอ้ที่เราคิดที่คุยกันเล่นๆเนี่ย สุดท้ายแล้วพี่สามารถเอาไปใช้กับคนในอนาคตของพี่ก็ได้ที่ไม่ใช่หนูอะไรเงี้ยก็สักสักสามแหละเพราะนี่ยี่สิบเจ็ดตอนแรกวางไว้ว่ายี่สิบเจ็ดอยากแต่งงาน
อ่า
ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่แต่งยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากเป็นเหมือนแม่กลายเป็นว่ายี่สิบเจ็ดแล้ว ยังไม่ไปถึงไหนกันเลยเพื่อนๆมีลูกกันหมดแล้วตอนนี้เพราะยุคสมัยนี้ก็คือแบบผู้หญิงทำงานเองได้มันเปลี่ยนกันไปแล้วไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออ ไม่รีบดีกว่า